สำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับว่าตัว cd99 กับตัว Ai3 ต่างกันอย่างไร และควรจะเลือกเป็นรุ่นไหนดี ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จนจบนะครับ เพื่อนๆจะได้คำตอบเลยล่ะครับ ไปดูกันครับ สำหรับตัว cd99 นะครับจะรองรับสัญญาณสูงสุดที่ สี่จี ครับผม ส่วนถ้าเป็น เอ ไอ นะครับก็คือจะรองรับสัญญาณสูงสุดที่ ห้าจี ครับ ในส่วนของตัว แรม และ รอม เท่ากันนะครับ แรม สอง Memory สามสิบสอง ครับ ในส่วนของข้อแตกต่างต่อไปนะครับ ตัว cd99 เนี่ย body เขาจะเป็นโค้งๆนะครับ ตัว Ai3 นะครับ body เขาจะเป็นเหลี่ยมนะครับ ซึ่งการที่เป็น body แบบนี้นะครับทำให้น้องเนี่ยสามารถหาเคสใส่ได้ง่ายมากนะครับ แต่พอเป็น cd99 นะครับเพื่อนๆ ด้วยความที่เป็น body โค้งนะครับ ก็คือจะหาเคสใส่ยากนิดนึงครับ อาจจะเป็นเคสนิ่มๆซิลิโคนนะครับ แต่ว่าถ้าจะเป็นเคสกันส่องแข็งๆ หรือว่าเคสเพชร cd99 จะใส่ไม่ได้ ตัดภาพไปนะครับที่ตัว Ai3 เนี่ยคือสามารถใส่พวกเคสกันส่องและเคสเพชรได้เลยนะครับ เคสกันส่องก็เวลาใส่ก็จะให้ความเป็นส่วนตัวเราแบบนี้นะครับ ส่วนน้อง cd99 นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ถ้าเป็นเคสกันส่องหรือเคสเพชรอันนี้คือใส่ไม่ได้นะครับ ในส่วนของการตั้งรูปของเรานะครับ ขึ้นเป็นภาพหน้าจอก็คือสามารถทำได้ทั้งคู่อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ารูปที่เรากำหนดเองเนี่ย ถ้าเป็นน้อง cd99 นะครับ บางรูปภาพที่เราถ่ายมาโอเคเลยเนี่ย อาจจะต้องเสียดาย เพราะว่าเขาไม่สามารถย้ายตำแหน่งของเวลาได้ แต่ถ้าเป็นน้อง Ai3 นะครับ เราสามารถย้ายปรับตำแหน่งได้ทั้งหมด ห้า ตำแหน่งด้วยกันครับ และสำหรับหน้าจอทีมนะครับ ถ้าเป็นของตัวรุ่น cd99 เนี่ย มันจะมีเฉพาะที่ติดมากับเครื่องนะครับ มันจะไม่มีให้เราดึงมาใช้เพิ่มเติมนะครับ นอกจากจะเป็นรูปภาพที่เรากำหนดเอง ซึ่งเราอาจจะไปดึงเป็นภาพตุ๊กตา ภาพวิว ภาพตัวเอง ภาพเดี่ยว ภาพอะไรเงี้ย ที่เราชอบ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของรุ่น เอ ไอ นะครับ ก็คือกดค้างไว้ใช่ไหมครับ เราสามารถเลือกปรับเปลี่ยนหน้าจอทีมที่อัปเดตมาใหม่ได้เรื่อยๆเลยล่ะครับ ส่วนที่ติดมากับเครื่องก็มีนะ แต่ยังมีที่อัปเดตมาใหม่เรื่อยๆ ให้เราได้ดึงมาใช้แบบเยอะจุใจเลยล่ะครับ และในส่วนการทำงานของกล้องนะครับ ที่สามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มาดูการทำงานของกล้องตัว Ai3 กันครับ หมุนมาด้านหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ความคมชัดก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเราหมุนไปด้านหลังครับ อ่า นะครับ ลองถ่ายดูนะครับ ดูภาพที่เราได้กันครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หรือถ้าสมมุติกรณีที่เราจะถ่ายวิดีโอใช่ไหมครับ ก็เลือกตัวเลือกไปที่วิดีโอครับ จากนั้นก็เริ่มอัดได้เลย ในขณะที่เราถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะสามารถซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเผื่อเพื่อนๆที่ถ่ายวิดีโอกล้องด้านหลังนะครับ แล้วอยากจะสวิปกลับมาเป็นถ่ายวิดีโอกล้องด้านหน้าด้วย ก็สามารถทำได้ครับ สำหรับการทำงานของกล้องตัว cd99 นะครับ ก็คือสามารถดึงและหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเช่นเดียวกันครับ อันนี้คือใช้งานเป็นกล้องด้านหน้านะครับ ถ่ายรูปก็สามารถเปิดดูรูปได้แบบนี้ครับผม และสามารถหมุนเป็นกล้องด้านหลังได้ แต่เวลาที่เราหมุนเป็นกล้องด้านหลังสำหรับตัว cd99 นะครับ น้องๆจะกลับหัวเห็นไหมครับ อ่า ทีนี้เราต้องคอยกดตรงนี้อีกหนึ่งครั้งครับ เพื่อให้เขาอยู่ในมุมปกตินะครับ แล้วค่อยกดถ่ายนะครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับ ก็สามารถถ่ายได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นการอัดวิดีโอครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมมองว่าตัวกล้อง Ai3 ห้าG เนี่ยจะเก็บภาพได้คมชัดกว่า แต่อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะครับ ว่าจะจัดเป็นตัว cd99 หรือ Ai3 ห้าG ครับ ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังลังเลอยู่นะครับ ถ้าเผื่อว่าพี่ๆท่านไหนผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วมีคำถามเกี่ยวกับน้องนาฬิกา smartwatch นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวไว้ผมมีเวลาจะมาทำคลิปตอบกลับให้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ